ให้คะแนนความขยัน แต่ว่าไปขายอะไรได้บ้าง ยังขายฝันอยู่ อยากจะบอกนายกว่าด้วยความหวังดีนะ นายกมีความตั้งใจ แต่สิ่งที่นายกเอาผลประโยชน์ประเทศไปแลกในบางเรื่อง เพื่อจะดึงการลงทุนลงมาเนี่ย นายกมองข้ามเรื่องแรก คือการสร้างความเข้มแข็งให้นักลงทุนไทย นายกไม่ได้พูดถึงเลย จะเอาเงินต่างชาติอย่างเดียว เงินในเมืองไทยเนี่ยล้นนะ เงินฝากแบงก์ล้นนะ แต่เขาไม่ลงทุนนะ เพราะว่ามันมองไม่เห็นอนาคต ทิศทางประเทศเป็นอย่างไร นายกแถลง แปด ข้อมั้งส่วนใหญ่ก็เป็นมองระยะสั้น นายกอย่าละเลย นักลงทุนในประเทศไทย ดูตัวอย่างประเทศจีน ประเทศจีนสร้างความแข็งแรงให้นักลงทุนเขาแล้วออกมาตีตลาดโลกด้วย คนจะมาลงทุนเนี่ยก็ต้องดูต้นทุนการผลิตเป็นยังไง ตราบใดที่ราคาพลังงานไทยยังสูงเกินจริง ซึ่งทำร้าย คนทั้งประเทศมายาวนาน นายกยังไม่กล้าปรับโครงสร้างพลังงาน ยังอุ้มนายทุนแต่ว่าไม่อุ้มประชาชนเนี่ย นักลงทุนก็จะมาไหม สอง เรามีทรัพยากรคนที่มีศักยภาพไหม อย่าโทษคนไทย แต่ต้องโทษระบบ ระบบการศึกษาเราเนี่ยไม่ได้ปรับเปลี่ยนหรือให้โอกาสเด็กเนี่ยเป็นเจ้านาย เอ ไอ เราสอนให้เด็กไทยไปแข่งกับ เอ ไอ อันนี้ติงเตือนด้วยความหวังดี คือพอบอกเป็นเซลแมนแกทำหน้าที่เซลแมนอย่างเดียวเลย แต่แกไม่ได้คิดถึงเรื่องว่า Product ที่แกเอาไปขายเนี่ยมันน่าดึงดูดแค่ไหน